พวกเรากลุ่ม
ทอดมันฝรั่ง
วันนี้เราจะมาทอดกันค่ะ ส่วนประกอบก็มีหนึ่งน้ำมัน นี่ค่ะ
สองคือ
สองเกลือสามมันฝรั่งค่ะ
อันนี้หั่นมาแล้วบอกด้วย
อันนี้เราซอยมาแล้วนะคะ
มึงไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เที่ยวเขาให้หั่น
ต่อไปเราจะมาตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ
แล้วนี้ไม่นำอ่ะ
น้ำมันก็
ร้อนร้อนร้อนจริงๆร้อน
ก็เยอะอย่างนี้นะคะ ใส่เยอะๆค่ะ จะได้ไม่ต้องติดกระทะค่ะ เราตั้งไฟ พอประมาณไม่ไม่แรงเกินไปค่ะ
อุณหภูมิที่สี่สิบห้า องศา
ไม่จริงค่ะ ไม่ต้องแรงเกินไปตั้งกระทะค่ะ ถ้ากระทะร้อนแล้วเราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปค่ะ
มีหน้ามึง อันนี้เราจะ sample
โอเคค่ะ เราจะเริ่มใส่แล้วนะคะ
ใส่แล้วหมดเลยเหรอ
ใส่แล้วก็ขยี้ด้วยนะไม่จะขยี้ด้วย ขยี้ขยี้ลงมือค่ะ
มึงอย่าให้กระเด็นนะ ใส่อีกใส่อีกทีละ
เอา
เฮ้ยไม่ไม่กระเด็นแล้วใช่ไหม
พอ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 
อีกหนึ่งแผ่นไม่ได้เหรอ
สาเหตุที่ต้องขยี้นะคะ คือมันจะติดกันเวลาถ้าทอดเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะกรอบและสุกเหลืองค่ะ
ทำไมต้องสุกอะ
เรื่องของกู
กรอบไม่ได้เหรอ
เฮ้ยจานใส่แล้ว
ยัง
จานจานใส่แล้วอะก็ใส่ที่มันมันเป็นน้ำก็
มึงก็เทออกได้ไง
เอาเอาเอาอันนี้วางข้างล่าง
ระวังระวัง
ฮะ
เอาวางข้างล่าง
น้ำมันอะไรน้ำมันนะ
ไฟเราใช้อุณหภูมิที่ไม่แรงเกินไปนะคะ
มึงต้องกำหนดด้วย
กะเอาละกันนะงั้น
เท่าไหร่อะครับ
พอประมาณอ่ะ
ห้าสิบ
ก็คนไปเรื่อยๆนะคะไม่มีใครช่วยกู
คนไปนานๆไม่ได้เหรอ
คนนานๆก็ได้
พี่อันนี้มีฟองด้วยอากาศเนี่ยจากมึงไง
ไม่มีใครช่วยกูพูดแต่ไม่ขอช่วยกูกว่า
ต้องพูดตลอดเวลา
แล้วก็จะคนไปสักประมาณ
อีกห้านาทีค่ะ
เฮ้อว่าสิบ เชื่อกูดิ
เอาออกยูทูบไม่ใช่ดิ
เชื่อเขาสิ
วันนี้สมาชิกเรามาไม่ครบนะคะ มีสมาชิกแค่สามคนค่ะ
นั่นน่ะ
ขาดไปสองคนไม่มาค่ะ
อีกคนช่วยแม่ขายของ
อีกคนอยู่
อยู่กำแพง
อยู่บ้าน เอาอะไร
เออเออกำแพงเข้าบ้านได้แล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะ กำลังได้ละ
ได้ที่ค่ะ เริ่ม กรอบเหมือนเลเลทั่วไปอะค่ะ แต่เรามักเรียกมันว่าเลเถื่อน
เรา
เหลืองได้ที่แล้วก็
เอิม เอิม
ตะแกรง
ตะแกรงค่ะ นี่นี่นี่
บอกใครยัง เอามาทำอะไร
กองน้ำมันใช่ปะ
เอาไว้ลองอีกทีร้อน
แกใส่จานปะ
ใช่ดิ
ดูเธอเขาไม่เกี่ยวไม่มีใส่
เอาละไอ้เหี้ยนี่
เอาไว้เอาไว้น้ำจาน ถือ
เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นก็รอให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ ใส่ถ้วยกินได้เลยค่ะ
น้ำมันจะเสด็จไปไหน อุ้ย ไม่เอากูกลัว
จะจะจบแล้ว
นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ถ้วยค่ะ
แล้วก็เอาเกลือมา
ใส่เกลือโรย
เราต้องมือโปรแบบการหยิบเลย
ตอนนี้ก็พอแล้ว
ง่ายอย่างนี้นะ
เท่านี้ก็จะเป็นเสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ย
ถ้าอยากได้ปริมาณเท่าไหร่ก็ทอดเหมือนเดิมทำไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปนี้เราจะให้ทุกคนชิมค่ะ
เริ่มจากกูเลยเหรอ อร่อยดี
เป็นยังไงคะนีน่า
อร่อย กรอบ
นายเป็นยังไงคะ
อร่อย
พอพอเราจบรายการกันจบรายการ วันนี้กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อร่อย